โอเคค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ในที่สุด ก็มาถึงสวนสัตว์เปิด Khao Kheow นะจ๊ะ ขอศึกษาเส้นทางก่อนนะคะ อันที่จริงแล้วอะวันนี้น่ะ นัดกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ผิดแผนกันมากมาย ฉันผู้ซึ่งมาถึงก่อนก็ จะทำการเดินเที่ยวไปนะคะ ไม่เป็นไร ไปค่ะ โซนนี้น่าจะเป็นโซน น้องลิง ไปจ้า หิวข้าว <laughs> เดินมาไม่ทันไรนะหิวข้าวแล้วค่ะ โอเค อ๋อ นี่ไง มีน้องลิงอยู่ตรงนู้น เฮ้ย ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนู้น มือยาวมาก หายไปแล้ว อ๋อ มีคนหนึ่งนอนอยู่ตรงนู้นด้วย นอนอยู่ข้างบน มีป้ายเตือนมานะ ห้ามเลื่อมมือใดๆปีนเลยนะจ๊ะ และห้ามโยนสิ่งของจ้ะ นี่เป็นโซนแบบสวนสัตว์ค่ะ แล้วแบบน้องตัวใหญ่มาก ดูตรงนู้น ตัวใหญ่มาก เฮ้ยน่ารักนะ อยู่ตัวเดียวเหรอคะ ในกล้องเนี่ยอาจจะดูแบบตัวเล็กนะคะ ชีวิตจริงน้องตัวใหญ่มากนะ ตัวใหญ่มากเหมือนหมีเลย แล้วสีเป็นแบบ น่ารักน่ารัก มีความผสมหมี แล้วมีเหมือนมีงวง มีจมูกงวงหน่อย ตัวใหญ่น่ารักมากเลย ตื่นเต้นก่อนแล้ว มาดูน้องกวางค่ะ นู่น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  เห็นไหม แต่ซูมได้แค่นี้ละค่ะ ตัวนี้จะชื่อว่าแซมบ้าเดีย นี่ บราซิงนาบราซิง อยู่ด้วยกันได้ นี่เห็นไหม ตรงนู้น ตรงนี้อีกโซนหนึ่งค่ะ เป็นโซนของ สัตว์จาก ออสเตรเลียนะคะ มีโชว์น้องโคอาล่า น้องแพนด้าแดง นี่หลับอยู่เลย โอ้ตรงนั้นคือเดี๋ยวไปใกล้ๆก่อนค่ะ อุ้ยดูท่านอน ตรงนั้นคือนอนแบบเอาเวอร์วังมากเนี่ย ไปโซนนี้ต่อจ้ะ อ๋อโอเคเมื่อกี้เรามาเห็นข้างหลังแล้วก็ข้างล่างแบบนี้ค่ะ อันนี้คือจระเข้นะคะ น้องนิ่งมากทุกตัวเลย น้องแบบลอยนิ่งๆไม่ไหวจริงค่ะ เป็นน้องเม่นนะคะน้องเม่นทำไมน่ารักจังอ่ะ <laughs> ดูสิทำแบบจมูกฟุดๆเหมือนกระต่ายเลย โอเค Rock Lemur ลิงกระรอกอ่ะ อันนี้คือน้องแบบดูสิ ตัวใหญ่มากค่ะตัวกินมดหรือเปล่าเมื่อกี้ ได้ยินน้องคนหนึ่งบอกเป็นตัวกินมดนะดูสิน้องตัวใหญ่มาก หางเป็นพวงเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะข้างบนอ่ะอ๋อ rock lemur คือข้างบนตรงนั้นขาวๆนี่ ขน ปุกปุยมากค่ะ นี่ นี่ มีความโชว์ <laughs> เท่มาก น่ารักดีค่ะ เดินไปสักพักเดี๋ยวเราจะหลงทิศไปเองนะคะไม่เป็นไรเนาะ นี่มาดูแมวน้ำโชว์กันแป๊บนึงค่ะคนดูเยอะเลย
ได้
คนเยอะมากค่ะ มองไม่เห็น ไปดีกว่า กลับ เดี๋ยวจะกลับไปที่ ด่านแรกนะคะ ที่มีสัตว์น่ารักน่ารัก มีน้องหมูเด้งอยู่ตรงนั้นด้วย แล้วก็มีคาปิบาร่า หวังว่าจะมีที่จอดบ้าง แล้วนะ ไปค่ะ วันนี้ค่ะ มาถึงโซนช้าง โซนช้างจะเป็นโซนหน้าๆเลยนะคะ จะเป็นโซนแบบ โซนอยู่ใกล้ๆลานจอดรถอะ ซึ่งเอาจริงๆก็ หาที่จอดรถยากอยู่นะคะ อันนี้คือตอนแรกหาไม่ได้แล้วก็วนกลับมาค่ะ จอดรถไว้ที่นี่แล้วก็ เช่ารถกอล์ฟจ้ะ สบายกว่า โอเค ไปดูช้างกัน โก นี่ มาแล้ว Asian ไม่ใช่แอฟริกา Asian Elephant นะคะ แล้วเราไปไหนต่อเนี่ย โอ้จริงๆแล้ว นั่งรถแทรมไหมคะ นั่งรถแทรมก็ <laughs> น่าจะสบายกว่าหรือเปล่า เขาน่าจะพาเที่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งเพราะว่า station แต่ละ station มันไม่รู้มันไกลแค่ไหนไงคะ ลองไปถามดีกว่าว่านั่งรถรอบๆเท่าไหร่นะคะ อยากดูให้รอบอ่ะ เพราะเดินเองอาจจะแบบ เหงื่อแตกค่ะ คนเดียวค่ะ ก็คือ เดินไม่ไหวนะจ๊ะ ซื้อตั๋วจ้ะ ก็จะเป็นรถรางนะคะแบบนี้ พาเที่ยวรอบๆ35 บาทเท่านั้นนะคะ จุดสตาร์ทก็อยู่ใกล้ๆกับจุดที่ เป็นห้องน้ำเนาะก็มีอันนี้มาให้ค่ะ นั่งรถไปเก๋ๆเขาจะพาเราทัวร์ค่ะ
ครับเขาจะให้อาหารละมั่งให้ได้นะครับ แล้วก็มาขึ้นรถตรงนี้ได้นะครับ รถเราวิ่งทั้งวันนะครับ
โอ้น้องตัวใหญ่มากค่ะ มาดูละมั่งค่ะ แอบดู
ชนหมวกอะมี่
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยอย่าไปใกล้ขามันนะเดี๋ยวขามันดีดเอา
รูปหลังมีรูปหลัง รูปหลัง
เออแม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีดหรือเปล่า
มันไล่อยู่นี่ไง
เดี๋ยวมันไล่ชน มันหงุดหงิดมันรำคาญ มันร้อนไงลูก
แมงวันตอม นะ
ขอนั่งใกล้ๆหน่อยนะคะ ตัวที่ต้องซื้ออาหารอยู่นู่นนะคะ เดินไปตรงไหนไม่รู้ แต่ว่า ถ่ายรูปคู่กับเขานิดนึง ถ่ายไกลๆอย่ากลัว <laughs> กลัวน้องดีด น้องดูฟินกับอะไรอยู่ไม่รู้ อยากรู้ว่าเขาขายอาหารตรงไหน โอ้ my god ไปหาซื้ออาหารก่อนค่ะ นู่นอาหารอยู่ตรงนู้น ใช้ปากชี้นู่นอยู่ตรงนู้น น้องน่าจะเชื่องระดับหนึ่งนะคะ เพราะไม่งั้นก็คงจะไม่ปล่อย ให้แบบคนได้สัมผัส ซึบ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  เอากำหนึ่งค่ะ ฝากฟังก่อนนะคะ อีย ว้ายอ่ะความไปก่อน
เดี๋ยวหล่น
ภาระเยอะเหลือเกินเดี๋ยว
เดี๋ยวหล่นแตกจะไม่คุ้มมาวางก่อนค่ะ
นี่
เป็นค่ะ
ได้แล้วค่ะ ไปภารกิจหลอกล่อละมั่งค่ะ ไม่ใช่น้องอิ่มแล้วหรอ <laughs> อ่ะ เธอหิวหรือเปล่า เขามองฉันตั้งแต่เขาหิวอ่ะ สาวเอ๋ย มา ก็ต้องมองขนาดนั้น ปึ๊บ กินไหมคะ เอ้ย โอเค เดี๋ยวนะ ติดเสา เอาหนูลูก ใจเย็นๆ ขอจับได้ไหม เป็นการแลกเปลี่ยน
ให้ที่ร้านให้เขากินเซ็เก็บไว้
ใบอ่อนค่ะ โอเค โอเค โอ้โอ้เอา <laughs> บทจะกินก็กิน <laughs> เดี๋ยวไปต่อค่ะ ไม่รู้ไปที่ไหน ไปดูคาปิบาร่าดีกว่า Let's go. Yep. ตรงนี้มันเป็นโซนเพนกวินนะคะ
นะครับตัวพ่อแม่พันธุ์ของเขาเนี่ยคือไข่นั่นเองนะครับ
อยู่นะ
สำหรับท่านใดจะไปดูน้องหมูเด้งนะครับ
<laughs> เมื่อกี้มีนกแบบอารมณ์นกเงือกวิ่งผ่าน
น้องหมูเด้งอยู่ด้านขวามือของทุกท่านนะครับ เดินไปตามทางคอกคาปิบาร่านะครับ และเดินลงเดินไป นะครับเราจะเห็นศาลาหกเหลี่ยมซ้ายมือ
ไป
นะครับ เดินเข้าไปได้เลย นะครับถ้าเขาต่อแถวอยู่เราก็ต่อแถวนะครับ ตรงนั้นนะครับเขาจะมีต่อแถวอยู่นั่นเองนะฮะ
อ๋อ น่ารักจัง รีเธอมันจะมีรอบดูเพนกวินนะคะ ไปลูก ไปดูหน่อย อ๋อเราสามารถแบบ ซื้ออาหารแล้วขึ้นไปป้อนเขาข้างบนได้เลยนะคะ
สำหรับวิธีการแยกแยะตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวผู้ส่วนใหญ่จะมีขนาดลำตัวที่ใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ
Lifespan เพนกวิน
ใหญ่กว่าสูงกว่านะครับ
20 ปีค่ะ
โดยเฉพาะช่วงสะโพกของตัวผู้นะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าลำตัวด้านบนนะครับ ส่วนตัวเมียช่วงสะโพกกับลำตัวด้านบนจะมีขนาดค่อนข้างที่จะเท่ากันนะครับ
มันสบายใจมากเลยนะ
ตัวแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่เพื่อความแน่นอนสวนสัตว์เราจะใช้วิธีการเช็คด้วยการเจาะเลือดนะครับได้ผลแม่นยำรวดเร็วนะครับ
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
แน่นอน 100% นะครับ
น่ารักมาก
เราจะให้สัตวแพทย์นะครับ มาเจาะเลือดที่ตัวที่เราต้องการทราบเพศนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกลูกนกนะครับพวกลูกนกนะครับ เราจะให้สัตวแพทย์เนี่ยเจาะเลือดนะครับ แต่ระยะเวลาแค่ประมาณ1 เดือนนะครับ เราจะทราบทันทีนะครับว่าน้องสุขภาพเป็นยังไงนะครับ เป็นเพศอะไรนะครับ ก็จะเช็คได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ
อ๋อค่ะออกมาแล้วค่ะ ออกจากเพนกวินปุ๊บ ก็บอกว่ามันเป็นอยู่โซนเดียวกับคาปิบาร่านะคะ เรายังหิ้ว อาหารไปอยู่ค่ะเผื่อได้ให้คาปิบาร่าน้องๆอู้นั่นไงคาปิบาร่าไปไปไปค่ะทุกคน
ส่วนท่านใดสนใจอยาก
มันจะยากอะไรล่ะ มันอยู่ตรงนี้
เราขอเข้าเฟรมกับน้องนิดนึง น้องแบบ เห็นไหมคะเนี่ย
ยิ้มยังลูก
กินน่ารักมาก อ่ะข้ามไปตรงนั้นมีอะไรนะ มีเจ้ามังกรและคุณแม่มะลิค่ะ คนเยอะเลยตรงนั้น หรือจะไปดูเต่าก่อน ไปดูเต่าก่อนก็ได้ค่ะ อู้นี่ไงคะเต่า น้องอยู่นี่ค่ะ น้องหลบมุมนี้ ห้ามสัมผัสสัตว์ โอ้ตรงนู้นมีเยอะเลยค่ะ <laughs> ไปดูตรงนู้น <laughs> นี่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 เดินมาหากล้องเลย เท่ใช่ไหมเนี่ย นี่ สุดยอดมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แข็งแรงด้วยเดินเล่น แต่เขาไม่ให้อาหารสัตว์ค่ะตรงนี้ อ่ะ ถือหญ้าต่อไปจ้ะ <laughs> ถือหญ้าต่อไปเขาไม่ให้อาหารสัตว์ <laughs> โอ้ร้อน หมูเด้ง นี่ อ๋อ โอเค หมูเด้งอยู่โซนแถวนี้ค่ะ แสดงว่าคิวที่เราเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้เป็นคิวแบบ คิวดูหมูเด้งค่ะ ร้อน ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะเห็นตรงอื่นแต่ที่ไม่ใช่หมูเด้งค่ะไปดูตรงนี้ก่อน เดินไปดูอย่างอื่นก่อนนะคะ เพราะว่า คิวดูหมูเด้งคือแบบสุดยอดจริงๆ ไปจ้ะ เดินวนต่อ
ใช่โต๊ะจีนหนูว่าเหมือน
โอเค คนเยอะมากจริง popular มากค่ะ ไป ไม่เห็นน้องไม่เป็นไรนะคะ เห็นก้นฮิปโปโปตัวหนึ่ง ก็น่ารักได้แล้ว ยังไม่เห็นน้องเลยจ้ะ เอาจริง <laughs> เสียดายอยู่นะคะอุตส่าห์มาถึงแล้วไม่เห็น แต่ไม่เป็นไรค่ะ คนนี้เหงื่อแตกมากเลยค่ะ <laughs> เหงื่อแบบโซซัดโซเซมากตอนนี้ นี่ค่ะ มาดากัสการ์เรามาถึงแล้ว ตรงนู้นจ้า ไป ยีราฟตรงนู้นค่ะ นกกระจอกเทศตรงนู้นจ้า แล้วก็ ไม่แน่ใจตัวอะไรค่ะตรงนั้น ขาวๆมีเขาสูงๆ มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะคะตรงนี้ สี่สหาย แอฟริกา แต่เราจะทำยังไงกับ หญ้าที่เหลืออยู่นี้ดีคะ ยังหาโซนที่แบบให้อาหารไม่ได้เลย แบกกลับบ้าน เดินสลับกับแทมนะคะ เพราะว่า เหงื่อแตกมากเลยจ้า อากาศร้อนนะคะวันนี้ ไม่มีแดดนะแต่มันอ้าวค่ะเหมือนฝนจะตกแล้วอะ คือรถ tram ที่เราจะซื้ออะค่ะ 35 บาทใช่ไหม ทุกครั้งที่เขาขับรถผ่านอะเขาก็จะแบบสามารถ drop ลงดูสัตว์ต่างๆที่เราสนใจได้นะคะ แล้วก็ มารอขึ้นตรงที่มันเป็นป้ายแบบ tram station ตรงเนี้ย มันจะมีป้ายบอก ก่อนกลับนะคะ มีหญ้าเหลือเนี่ยแหละ ไปให้อาหารช้างก่อนดีกว่า นะคะ โอ้ นู่น ขออนุญาตนะคะ จะเห็นหรือเปล่า นกก็อยู่บนต้นไม้จ้ะ สร้างรังอยู่บนต้นไม้ค่ะ ไปจ้ะ นี่นะ
ตัง90 ตัง90
โอเคค่ะ เสร็จภารกิจ <laughs> เฮ้ยน้องช้างน่ารักอ่ะ โอเค เดี๋ยว เดินทางกลับกันดีกว่าค่ะ happy นะ มันโอ้โหใหญ่มากจริงนะคะสวนสัตว์ ก็คือแต่ไม่ต้องกลัวคือเราสามารถขับรถไปได้เรื่อยๆเลย แล้วก็มีให้เช่ารถกอล์ฟแล้วก็รถรางค่ะ ปึ๊บไป ก่อนกลับขอ หาอะไรกินก่อนนะคะหิว นี่ไงมันมีแบบ นกฟลามิงนกฟลามิงโก้แบบไม่แน่ใจนะคะ ที่แบบอยู่บนต้นไม้ค่ะเห็นไหม เห็นไหมคะ อยู่เต็มไปหมดเลยเออน่ารักดีค่ะ ขอหาอะไรกินนิดนึง โอเค นี่ค่ะ โอเค ได้มาแล้ว ไปจ้า เตรียมตัวกลับ จอดรถไว้ไหนก่อน โอเคค่ะ ได้เวลากลับบ้าน ต้องใช้เวลาทั้งวันนะคะ ถึงจะแบบว่า เพลิดเพลินกับสัตว์ได้ แล้วแบบที่นี่ก็คือเหมือนอยู่แบบ สมแล้วที่มันคือสวนสัตว์เปิด นกบินผ่านไปผ่านมาแบบ ดีมากค่ะ วันนี้ไม่เห็นน้องหมูเด้งนะ คิวเยอะมาก ด้วยความเป็น long weekend หรือเปล่าไม่รู้จ้ะ คิวยาวสุดๆ โอเคค่ะ จบทริปวันนี้ตามไปสมทบกับเพื่อนๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย